ตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับกาแฟเลยครับ เราก็ไปศึกษาเริ่มชิมดู เอาจนกาแฟในปั๊มจนถึงกาแฟ specialty มันเป็นยังไง เดินเดินอยู่ก็นึกถึงชื่อเนี้ย Double Slash ตอนนั้นเราก็ใช้เป็นเครื่องหมายคั่นในบทความของเราเฉย ตอนแรกผมก็ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับกาแฟเลยครับ แล้วทีนี้เราก็เลยไปเริ่มศึกษาเรื่องกาแฟแล้วอาจจะเพราะว่าเราไม่เคยกินกาแฟมาเลย อันนั้นเป็นที่มาของสาขาแรกเริ่มใหม่หมดเลยฮะ ตอนนั้นเราอาจจะแบบติดภาพเหมือนกับว่าสมัยก่อนเด็กๆ กาแฟยุคก่อนมันอาจจะแบบขมเข้ม เรากินกาแฟแบบพ่อแม่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอาจจะฝังใจว่ามันแบบมันขม เราก็เลยไม่เคยกินเลย เราก็ไปศึกษาเริ่มชิมดูว่าแบบเออกาแฟแต่ละที่ตั้งแต่เอาจนกาแฟในปั๊มจนถึงกาแฟ specialty มันเป็นยังไงเขากินอะไรกัน แล้วเราก็เริ่มจูนหาเริ่มทดลองหาในจุดที่เราคิดว่าเราอยากจะให้มันเป็นสำหรับแบรนด์เรา Double Slash มาจากตอนนั้นเราก็ใช้เป็นเครื่องหมายคั่นในบทความของเราเฉย คือเรามี list ชื่ออยู่แล้วแหละวันที่จะตั้งชื่อร้าน ทีนี้วันหนึ่งก็เดินเดินอยู่ก็นึกถึงชื่อเนี้ย Double Slash เป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าเราใช้ในบันทึกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยคำมันเพราะดีคำติดหูดี ความหมายมันก็ได้กับเรา ผมก็จดบันทึกในลักษณะแบบเป็นประโยคเป็นข้อความ ผมก็จะใช้เหมือนสัญลักษณ์ มันก็เป็นการกลั่นกรองไอเดียเราเป็นจดบันทึกส่วนตัวอย่างเงี้ยแล้วพอเรามาทำกาแฟเราก็เริ่มจากไม่เป็น มันก็ต้องกลั่นกรองไอเดียเหมือนกันกับกาแฟ Key Concept คือเราจะค่อนข้างใช้คำว่า keep simple ถ้าสังเกตในเมนูเอง การตกแต่งร้านเองจะให้มันออกมาเรียบง่ายที่สุด เราก็จะเน้นทำงานเยอะเวลา output เนี่ยให้มันเรียบที่สุด เพราะว่าเราอยากให้มันเรียบง่าย อยากให้คนเข้ามาแล้วแบบเข้าใจง่ายที่สุด ถ้าเมนูที่ผมทานเองก็จะเป็นเมนูคลาสสิก อย่างกาแฟดำผมมาแบบเอสเปรสโซ่หรือทานอเมริกาโน่ไปเลย เราก็จะมีเมนูที่แบบทานอร่อย สมมติคนชอบคาราเมลก็จะมี salted caramel ซึ่งเป็นเมนูแบบที่ลูกค้าชอบมาก มี dirty ที่เป็นสูตรที่แบบร้านเราอาจจะแบบมีเกล็ดน้ำแข็งหน่อย ก็จะแบบทานอร่อย ส่วนเมนูประจวบเหมาะเป็นเมนูมอคค่าเราก็คิดมอคค่าขึ้นมาจากโจทย์ว่ามอคค่าคือกาแฟกับช็อกโกแลต แต่ว่าส่วนตัวผมเองผมไม่เคยกินมอคค่าผมก็คิดวิธีคิดที่ผมคิดว่ามันเป็นมอคค่ากาแฟช็อกโกแลตที่เราชอบที่สุด เราก็หาช็อกโกแลตที่เราชอบที่สุด ซึ่งเมนูนี้เราได้ช็อกโกแลตจากประจวบมา เรารู้สึกว่ามันเข้ากัน เราก็เลยตั้งชื่อว่าประจวบเหมาะ ถ้าอย่างกาแฟสดชื่นก็จะมี Rice and Shine ที่จะเป็นกาแฟดำบวกโซดา แล้วก็มีทำสูตรกับเกรปฟรุตสด ก็จะทานแล้วสดชื่น ถ้าเมนูนี้ในแบบกาแฟ cold brew ก็จะเป็น Afternoon Yuzu กาแฟดำ cold brew ทำสูตรกับน้ำส้มยูสุ ซึ่งทานแล้วก็สดชื่นมากยามบ่าย สำหรับ Double Slash สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ สาม ต่อจากสาขาพระราม แปด แล้วก็พระราม สาม ซึ่งก็เป็นที่แรกที่เราตั้งใจเข้ามาอยู่ใน Lifestyle Mall ที่มีทั้งศูนย์การค้าอาหาร และจะมีออฟฟิศ มี Health Center มีโรงแรมในอนาคต เราก็อยากจะแบบเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาเยี่ยมเรา หรือมาลองดูความน่าสนใจในศูนย์ หรือแม้แต่ว่าที่ไอคอนสยามเองก็เรียกว่ามันตอบโจทย์กันครับ